กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้พบกันอีกแล้วพี่น้อง พบกันกับตอนเที่ยงๆพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ได้เมนูตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วอั่นข้าวปุ้น แล้วก็ใส่เส้นมะฮุ่งแหน่ แล้วก็มีหอยเชอรี่เนี่ยพี่น้องหัวหอยเชอรี่ แซ่บๆพี่น้องตำสิเผ็ดๆจักหน่อยมื้อนี้ กินอยู่ในห้องพี่น้อง ผักเฮาก็บ่หลายปานใดพี่น้อง มีผักบงแหน่แล้วก็ผักสลัดแหน่พี่น้อง พอได้แกล้มกับตำแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ กินอยู่ในห้อง กับตอนเที่ยงๆพี่น้อง อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ตำใส่หัวหอยพี่น้อง ใส่หัวหอยเชอรี่แล้วก็มีตอนกระปูเนี่ย ใส่ปูดิบ ตำสิเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้อง ใส่ ตำรวมเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องมา เว้าหลายมันสิยาว ใส่คำแรกแหกมานคำใหญ่ๆเอาหัวหอยนี่แหละพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ม้วนผักใส่ เข้าท่า นัวคักพี่น้องน้ำปลาร้าก็ได้ นัวแซ่บ มันเวลายำตอนถั่วดินก็ได้ สิมันๆจักหน่อย แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดเฮ็ดเพราะมันคือบ่แม่นเดะ แซ่บก็คือแซ่บพี่น้องเรา โอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ กับตอนเที่ยงๆนี่พี่น้องมันเข้ากันอีหลีกับอากาศตอนเที่ยงๆอากาศสิร้อนจักหน่อย กินตำนี่คือว่าส่วงวะส่วงวะโลดพี่น้อง ม้วนผักเข้าม้วนผักเข้าว่าบะ คักๆๆๆสุดยอดเลย แซ่บของแท้พี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บ ตำซั่วนี่เป็นประเภทตำนี่ว่าข้อยมักที่สุดเด้อข้อยว่าตำซั่วนี่คัก กินยามใดก็บ่ผิดหวังนะพี่น้องมันแซ่บ คักอีหลีพี่น้อง จะได้ก็อดสาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อดสาเข้ามาเบิ่งมาชมแหน่ บ่มีเสียงก็ได้ ลืมกดไมโครโฟนพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำพี่นำน้องสุผู้สุคนก็แล้วกันเนาะ เสียดายพี่น้องเอ้ย คันสิบ่เอาลงก็ได้ คลิปก็กระเทินเฮ็ดแหละนะ เสียดายมัน ตั้งใจเฮ็ดแล้วพัดเสียงบ่มี <laughs> เทื่อหน้าแก้โตใหม่พี่น้อง อันนี้ก็อดสาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพอให้มันจบ พอเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปอีกคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งชมเนาะ วิถีชีวิตการ การกินเนาะ คนบ้านนอกคอกนาพี่น้อง คนชนบทหรือว่าคนอีสานบ้านเฮากินแบบใด อันนี้แม่นอาหารหลักนะพี่น้อง เขาเว้าเรื่องคนอีสานเฮานี่ ประเภทตำนี่ คนลาวนี่มักหลาย เป็นเมนูประจำชาติแหละ คือชาติลาวเฮานี่ ตำบักหุ่งบะ ข้าวเหนียวสุดยอดเลยพี่น้อง ซดตอนข้าวปุ้นเข้าไปพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ เข้าท่าสุดยอดเลย แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บ คักอีหลีพี่น้อง รสชาติก็ออกสีส้มๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็หวานๆหน่อยหนึ่ง รสชาติข้อยมักเลยแหละพี่น้อง รสชาตินี่ นี่พี่น้อง ซดเข้าไปปะ คำใหญ่ๆ ยำตอนบักถั่วเสียงกรอบๆพี่น้องปะ คือว่านัวคักพี่น้อง มันแตกใส่ปาก ม้วนผักเข้าไปว่าแฮ่งคักพี่น้อง นัวคักพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ตำซั่วนี่คักอีหลี ซดตอนบักเขือเข้าไปพี่น้อง คักอีหลี มีแต่เป็นพวกผักพืชผักพี่น้องเฮา กินยามใดก็แซ่บ เป็นตอนมะเขือเป็นผัก ม้วนใส่กันแล้วก็ซดน้ำปลาปลาแดกนัวๆ หรือว่าน้ำนัวๆของมัน ใส่กันนี่บะ คักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี บ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย ชามนี้หรือว่าถาดนี่ฮะ หมด เต็มถาดก็ได้ ความแซ่บพี่น้องเบิ่งเอา ให้ภาพมันบรรยายพี่น้อง สุดยอดเลย จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เข้ามาแล้วก็ได้ ฝากกดติดตาม กดเบิ่งให้จบแหน่พี่น้องเอ้ย พอเป็นกำลังใจให้ ชั่วโมงก็บ่ขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย คนติดตามน่ะเพิ่มมาอยู่ มือเล็กมือน้อยแหละบ่หลาย แต่ว่าชั่วโมงการเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ขึ้น พี่น้องเฮาบ่เบิ่งหลายนะพี่น้อง เบิ่งบ่สุด เบิ่งน้อยหนึ่ง จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งสิหลายๆกันแหน่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็พากันคอมเมนต์แหน่ พอสิได้รู้ว่าแม่นผู้ใดแหน่เข้ามาเบิ่ง ช่องใดแหน่เนาะ เข้ามาให้กำลังใจกัน เบิ่งแยงกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ให้เฮาต้องเบิ่งแยงกันเอง ช่วยเหลือกันเบิ่งแยงกัน มาเบิ่งของกันนั่นแหละพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้กัน เจ้าจดกดให้ข้อย ข้อยกดให้เจ้าหั้นแหละพี่น้อง มันจั่งสิเห็นผล เห็นผลไวนะพี่น้อง ช่วยเบิ่งแยงกันไป คันเฮาบ่เฮ็ดแนวนั้นมันก็สิบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่เบิ่งของกัน แล้วก็จักสิให้ผู้ใดมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาช่วยๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอบอกขอบใจหลายๆ สิบนิ้วยกใส่พี่ใส่น้องขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำว่าขอบใจ เอา สำหรับคลิปนี้แม่นเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย